บริการนะคันนี้กับ mg ep Plus ปีเกิดทะเบียนสองพันยี่สิบสองรถปีเก่าออโต้นะสำหรับคันนี้เลยค่ะคุณลูกค้าคะราคาคันนี้รับไป สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
ชนะ
สักคันไหมคะลูกค้าคะสองแสนเจ็ดแล้ว
ราคาน่าสนใจมากๆกดเลย
ใช่แล้วค่ะแล้วเข้ามาแล้วกดเลยค่ะไลขอดู ไฟหน่อยค่ะ ขอดูด้านในคอนโซลด้านหน้าหน้าปัดนะคะสองจุดสองรับเป็นราคาซึ่งต่อไปต่อได้ค้างไว้สักครู่หนึ่ง ไม่ใช่หน้าเรือนไม้อะค่ะ หน้าปัดนะคะ สองเจ็ดสี่ราคาเป็นราคาซึ่งต่อไปต่อได้มากกว่าดิฉันได้ค่ะสแสนหนึ่งสิบพันซึ่งต่อไปต่อราคาได้มากกว่าดิฉันได้ค่ะสแสนหนึ่งสิบพันราคาเป็นราคาซึ่งต่อไปต่อได้เจ็ดถูกเจ็ดถูกราคาเป็นราคามากกว่านี้ปิดราคาได้เลยค่ะสองเจ็ดแปดราคาเป็นต่อได้มากกว่านี้ปิดราคาได้ค่ะสแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดศูนย์ราคาเป็นราคาสองแสนแปดมากกว่าดิฉันได้เลยซึ่งต่อปิดราคามาได้ค่ะสองแปดศูนย์แปดสองสองแปดสองราคาเป็นราคาซึ่งต่อไปต่อได้ค่ะสแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองแปดสี่ราคาเป็นต่อได้เลยมากกว่าฉันได้ค่ะสองพันสี่ราคาเป็นแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันเป็นราคามากกว่าฉันได้ค่ะสองพันหกสองพันหกสองพันนับเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนับสองแสนหนึ่งหมื่นออนไลน์ออนไลน์แปดพันราคาเป็นราคามากกว่าดิฉันเก้าศูนย์ราคาเป็นราคาเก้าศูนย์เก้าสองที่ลานราคาเป็นราคาสองเก้าสองที่ลานแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นสองพันลูกค้าสี่ออนไลน์ราคาเป็นราคาสองเก้าสี่ไปต่อได้สองเก้าสี่สต่อไม้ที่ลานสต่อยกได้ค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันเป็นลานราคาเป็นราคาสองเก้าหกที่ลานค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดออนไลน์ราคาเป็นราคาสองเก้าแปดต่อได้สองเก้าแปดสามไม้สามไม้สามไม้ถ้ามีอีกไม้ยกได้ยกเลยไม่ต้องรอค่ะสองเก้าแปดสองเก้าแปดแสนหนึ่งหมื่นนับเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนับสองสองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทราคาออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์สามศูนย์สองสี่สามขอบคุณมากค่ะสสบัตรมาแล้วขอบคุณมากค่ะสองพันไปต่อได้เลยมากกว่าฉันได้ค่ะสแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองสต่อไหมคะอีกสองไม้สองไม้บิดได้บิดมาไม่ต้องรอสี่พันขอบคุณค่ะแสนที่พันราคาเปลี่ยนแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองแสนสี่พันหกพันเป็นราคาสต่อไปต่อได้หกพันราคาเป็นราคาแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองแสนหกพันแปดพันแปดพันเป็นราคาสต่อไปต่อได้แปดพันราคาเป็นราคาแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเจ็ดแสนบาทนับสองอีกสักไม้ไม้ออนไลน์ค่ะหนึ่งหมื่นไปเลยไหมถ้ามีรีบตัดสินใจรีบกดเลยสามแสนแปดพันบาท
นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งนับสอง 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 หนึ่งนับสอง
นับ สามขายค่ะ
สามแสนแปดพันบาทหมายเลขสามศูนย์สี่หนึ่งสอง สามศูนย์สี่หนึ่งสองประมูลได้ไปสามแสนแปดพันบาทขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันมานะคะแปดสิบค่ะข้ามมาก่อนเลยนะ